Good morning. How are you? I'm alright. Thank you. And you? I'm alright. Thank you. Sit down, please. Good morning, teachers and my students in this class and in the other classes. Welcome to Prathom 4 Lab 3 in English class of Wang Wangkrai Gangwoon School. OK, what day is today? Today is Friday. Today is Friday, Apisit, Apisit. Ah, Good morning, Apisit. OK. Good morning. Good morning. Good morning Good morning Lisa How are you I'm fine thank you and I am fine uh, what day is today Today is Friday Today is Friday what day will be tomorrow Tomorrow Ah, tomorrow will be Saturday. Next Pufa ah, today is Friday. Friday. Tomorrow will be Saturday. Saturday. What day was yesterday? Yesterday was Thursday. Ah, yesterday was Thursday. Good. Next you walk on. What is the date today? What is the date today? What is the date today? Today is 2 Today is Friday. t o Day is Friday. ถ <Okay. S 1> ูกไหมคะ <Okay. S 1> ท่านครูใช้คำถามว่า What is the date? Date แปลว่าอะไรวันที่นั่นเลยก็ยังตอบวันที่ด้วย Today is the second. The second of of, of March. March. น ah, ่ the second of March เดือน วันที่2เดือนมีนาคมนะมีนาคมนะคะเป็นไงคะเออชั่วโมงนี้อ่าดิสอาชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายของการเรียนภาษาอังกฤษในภาคเรียนนี้ใช่ไหมคะนะแล้วเราก็จะทำไมทดสอบ final test ทดสอบปลายภาคกันในสัปดาห์หน้านะคะปายทางไม่ทราบว่า สอบพร้อมกับโรงเรียนวังไกลลึกอบางบนหรือเปล่านะคะก็คงจะได้เรียนกันในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายนะและเป็นชั่วโมงที่เกี่ยวกับเรื่อง royal family นะก็คือนะเป็นเรื่องที่นักเรียนจะต้องรู้สถาบันนะสถาบันของเรานะซึ่งส,สถาบันสูงสุดก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะ,ะเราใช้คำว่า royal family นะทุกคนต้องตระหนักนะว่าประเทศไทยเรานั้นปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศแล้วนะนักเรียนจะต้องรู้จักด้วยแล้วก็เทิดทูนไวนะเ้เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนนะได้ทำไมคะได้ร้องเพลงที่ครูให้นักเรียนร้องมา3วันแล้วใช่ไหมคะวันพุธ วันพฤหัสบดีและว,วันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายเพราะนั้นใครร้องได้แล้วนะเป็นบทเพลงในพระชนิพนธ์เพลงอะไรลูก R O I C อเซนะแล้วก็รู้และคุ้นเคยนะคุ้นเคยเพลงนี้แล้วก็จดหรือ,อยังลูก <O IC. S 1> จดแล้ว <O IC. S 1> หลายๆคนนะฝึกร้องมาแล้วเมื่อกี้ครูเปิดเพลงนะทุกคน นะรู้สึกว่าชอบมากนะชอบมากแล้วก็ร้องได้นะคะประเดี๋ยวเราจะร้องให้ดังเลยนะคะต้นทางและปลายทางคงจะร้องไปพร้อมๆกันนั้นครูก็จะให้เนื้อด้วยโอเคอ่า okay. ah, please look at slide royal family royal family อ่าวันที่ใครยังไม่เรียบร้อยเขียนวันที่ก่อนดีไหมลูกอ่า ah, today is friday the second m arch 2012เขียนวันที่ก่อนนะวันนี้เอกบุรุษจดให้ทุกคำเลยนะเอกบุรุษเราเนี่ยนะ oh, หลายคนเสร็จเรียบร้อยโอเค o i c อ่านได้ไหมลูกได,ได้อ่านนั้นพร้อมกันเลยนะอ่านก่อนนะ One, two, oh, say say. Oh, say. เอาไปให้ธนารีดีกว่าไหมลูกเม่เสียงดังฟังชัดวัน O, oh, I, Say O, โอไอซโอไอซเ Oh, let me say. Oh, let me say. that to say? What to say? What I say? What I say? Or do you say? 好。啊 เ h e s สอง We want to be happy today ไหนใครว่านะเนื้อเพลงนี้ยากไม่มีเลยนะโ okay. อเคพร้อมกันเลยนะคะ Just to say what I say or oh, do you say Just to say what you say Oh, let me say Just to say what you say What you say, what you say Just something to be day. To chase the trouble And the cares of the day away. Just to say to be happy today Comes only once in a lifetime. But we you know where we come, where we go, oh, yes, we go. Just to say what we say. And do you say just to say what you say? It's yes, as a system we want to be happy today. สักที <Come on. S 2> oh, sure. ่นึงน่าร้อยเต็มเสียงเลยลูกฮ่าดังขึ้น Oh let us a y just to say what you say a oh, l l i t us say just to say what you say w h a t you say d o e t something And the colors of the day. I just think of, we want to be happy today. Happiness comes only once in a lifetime. But you know where we come, where we go, so Let go. let you say, just to say what I say. And you say, just to say. So we want to happy to today. โ today. Okay, <c oughs> อเคพี่ครับจ้าต่อไปนักเรียนถ้านักเรียนได้ยินเพลงพระราชนิพนธ์เพลงนี้นักเรียนรู้จักหรือ,อยังว่าเป็นเพลงอะไร What is the name song I say นะใครพูดถึง OSA จะต้องรู้แล้วว่าเพลงนี้มีที่มาอย่างไรนะคะเพราะนั้นวันนี้ครูก็อันเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายในภาคเรียนนี้นักเรียนได้กี่เพลงคะครูสอนไปทั้งหมดกี่เพลง2เพลง H.M. Blues หรือทำนองเพลงชะตาชีวิต1เพลงใช่ไหมคะแล้วก็เพลงนี้คือ o s c นะคะ เพราะนั้นนะก็คงจะจำไว้นะนักเรียนก็คงจะไม่ลืมนะคะโอเคเรามาทบทวนกันชุด the opposite word นะ